สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะ เป็นแกะกล่องนะครับ ก็เป็นสมุดนะครับ วาดรูปนะครับ ของตัว MUSEO นะครับ พอดีวันนั้นนะ ผมไปดูใน Shopee นะครับ ก็เออเห็นมีสมุดวาดรูปของ MUSEO นะครับ ออกมานะครับ ก็เลยว่าลองมาแกะดูลองมาซื้อมาใช้งานดูนะครับ แล้วก็เลยเอาทำเทปแกะกล่องเลยละกันนะครับ ผมสั่งสมุดนี้นะครับมาจาก Shopee นะครับโดย Shopee นะครับก็จะมีอยู่สองไซส์นะครับ ก็คือแปดคูณสิบสี่ เซนนะครับ กับ สิบเอ็ดคูณสิบเจ็ด เซนนะ ก็มีเขาเรียกว่าไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ผมซื้อไซส์เล็กมานะ เนื่องจากว่าผมเป็นสายท่องเที่ยวเดินทางนะครับ ก็เล็กๆก็ดีประหยัดแล้วผมก็ไม่อยากวาดจริงจังอะไรมาก วาดกันขำๆสนุกๆนะครับ ก็เลยใช้ไซส์เล็กดีกว่านะครับ เว็บที่ขายก็บอกว่าเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขนาด สามร้อย แกรมนะครับ แล้วก็สามารถทำพาโนรามาได้นะครับ ก็คือสองหน้าเปิดต่อกันนะ ก็คือวาดหลักๆง่ายๆวาดได้ทั้งสองด้านนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะสไตล์ของสมุดพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะก็เป็นไซส์กำลังพอดีนะครับ จะเท่ากับตัวของเบาหกเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ เล็กกว่าเอ่อเล็กกว่าของเบาหงหน่อยนึง แล้วก็ลองดูกับตัว Archer Lab นะ โอเคครับ ถ้าเทียบกับของ Archer Lab นะ ก็จะเล็กกว่า Archer Lab นิดนึงนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าผมเอาโปสการ์ดมาเทียบนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระดาษโปสการ์ดนะครับ Water Postcard ของเซไกนะครับ ก็ลองดูไซส์นะ น่าจะเท่าๆกันนะ เออ เท่ากันเลยนะ ใกล้เคียง เล็กกว่ากระดาษโปสการ์ดเซไกนิดหนึ่งนะ นิดเดียวนะครับ โอเค ก็ง่ายๆ ก็ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นขนาดเท่ากระดาษ เอ หก นะครับ เล่มเท่ากับเล่ม เอ หก นะทีนี้เขาก็ซีลมาอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นสเก็ตนะครับ รู้สึกจะเป็นของคนไทยนี่แหละนะครับ ภาพหน้าปกนี้นะครับ ก็จะเป็นของคนไทยนะครับ นี่นะ location ยี่สิบสี่ แผ่นนะครับ เป็นโคเพสนะครับ ไม่รู้ว่าตัวยางที่จริงจะทนไหมนะ เพราะว่าผมใช้เนี่ยของผมใช้ของตัว Archer Lab เนี่ย โอ้โห คือทนมากเลยอ่ะแบบทนมากเลย ส่วนถ้าไปใช้ของเป่าหงของจีนนี่คือแบบไม่ค่อยทนนะ มันกลายเป็นเล่มแล้วมันเนี่ยมันกระดกกระแดกกระดกกระแดกแล้วเนี่ย ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ แกะก่อน โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อืมลอกเถอะผมไม่ชอบมันในรูป ก็จะเป็นของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ของ MUSEO นะครับ ก็มีเป็นแบบว่ามีนู่นนี่นั่นอะไรของอะไรนะครับ มีเว็บแฟนเพจ Facebook นะครับ MUSEO of Bangkok นะครับ อ่าอันนี้มีตาเป็นปั๊มนูนด้วยนะ ด้านหน้านะครับ เป็นปั๊มปั๊บก็เก๋ดีนะครับ มีเป็นเหมือนตัว M นะ เห็นไหม เป็นตัว M นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก็จะเป็นเหมือนตัว M นะครับเท่ดีนะครับ ด้านหลังก็เท่นั่นดีก็เป็นเรียบๆหนัง เป็นหนังน่าจะเป็น พี ยู นะครับ ด้านด้านนะครับ แล้วก็มีซองไหมด้านหลังอ่ามีซองใส่ที่เก็บนะครับ ด้านหลังจะเป็นซองนะ เอาไว้สำหรับเวลาเราไปเที่ยวนะ ส่วนใหญ่จะไว้วาดรูปสมมติว่านี้ เล่มนี้คุณจะเอาไว้เป็นแบบ เที่ยวประเทศหนึ่งอะไรเงี้ย หรือเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ปึ๊บแล้วก็เก็บ อะไรที่เป็นที่ระลึกนะ ตั๋วเต๋ออะไรก็ว่าไปได้ หรือจะเป็นแบบ นะก็ได้นะ เล็กๆน่ารักนะครับ เหมาะกับการเดินทางพกพานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงนะครับ จากชุด ท่องเที่ยวของผมนะครับ เดี๋ยวผมหารูปแป๊บหนึ่งนะ ผมหารูปโทรศัพท์แป๊บหนึ่งว่าเออวาดที่ไหนดีนะครับ อ่าโอเควาดนี้แล้วกันนะ เป็นรูปเรือลำเล็กๆนะครับ ง่ายๆนะเรือแค่เรืออย่างเดียวนะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งช่องเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ขอให้ทุกคนวาดรูปอย่างมีความสุขนะครับ บาย